มิดฟิลด์ตัวรับถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญในการเล่นฟุตบอลนะครับ พวกเขาคือผู้เล่นที่เป็นปราการด่านหน้าก่อนคู่แข่งจะลำเลียงบอลไปถึงกองหลัง และเป็นจุดศูนย์กลางในการโจมตีจากแนวลึก สมัยอดีตตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่ แต่เมื่อถึงยุคสมัยของฟุตบอลที่เปลี่ยนไป การเล่นที่เน้นในเรื่องแท็กติกมากขึ้นทำให้ทุกๆตำแหน่งในสนามนั้นได้รับการโฟกัสมากยิ่งขึ้น มิดฟิลด์ตัวรับหรือมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งเป็นผู้กำหนดจังหวะของเกม ควบคุมการต่อสู้ในแดนกลาง และพยายามสร้างความได้เปรียบในแดนกลางเพื่อเป็นฝ่ายคุมเกม ปัจจุบันในเวทีฟุตบอลยุโรปมีผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่โด่งดังมากมายและถูกแสงสปอตไลท์ส่องมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ใครกันล่ะครับที่ถูกสื่อต่างประเทศยกย่องว่านี่คือห้ามิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในยุคนี้ เราจะพาไปดูกันนะครับ อันดับ ห้า โอเรเลียง ฌูอาเมนี่ เรอัลมาดริด ออเรเลียง ฌูอาเมนี่ย้ายมาจากอาร์สโมนาโกสู่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ยอดทีมจากสเปนตามดูฟอร์มของเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ และถึงเวลาที่ทีมนั้นจะเริ่มดำเนินการคว้าตัวเขามาร่วมทัพ หลังจากนั้นเขาก็กลายมาเป็นตัวหลักให้กับราชาชุดขาว เขาได้ตอบแทนค่าตัวที่ทีมนั้นได้ใช้จ่ายไปอย่างคุ้มค่า ฌูอาเมนี่ยืนคุมแดนกลางได้อย่างโดดเด่นทั้งที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี ครองบอลเยี่ยม ตัดบอลเก่ง และที่สำคัญคือแข็งแกร่ง แปดสิบ ล้านยูโรที่เรอัลมาดริดเสียไปมีทั้งความกดดันในเรื่องค่าตัวและการเข้ามาทดแทนที่ของคาเซมิโร่ซึ่งเป็นดั่งกระดูกสันหลังให้กับทีมมาอย่างยาวนานถือว่าเป็นงานที่หนักไม่น้อยนะครับแต่ฌูอาเมนี่ก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังปัจจุบันเรอัลมาดริดได้กองกลางตัวรับคนใหม่แบบไม่ต้องสนใจคนเก่าแล้วด้วยซ้ำนะครับ อันดับ สี่ declanrice อาร์เซนอลข้อเท็จจริงที่ว่าฌูอาเมนี่และ declanrice มีค่าตัวที่สูงมหาศาลเทียบเท่ากับพวกกองหน้าชื่อดังนั้นเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมีความสำคัญกับฟุตบอลในยุคปัจจุบันอย่างไรหลังจากสร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสุดท้ายเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านยูโรทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นสถิติสโมสรความสามารถในการอ่านเกมของเขาในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นถือว่าเป็นระดับท็อปไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับเท่านั้นนะครับเขายังสามารถเติมเกมรุกช่วยทัพขุนค้อนได้อีกด้วยตอนนี้ไรซ์ได้เข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับอาร์เซนอลแล้วถึงเวลาที่เขาจะยกระดับไปอีกขั้นในการพัฒนาศักยภาพไปอยู่ในทีมลุ้นแชมป์และฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เจ้าตัวนั้นจะต้องเจอหลังจากนี้ต้องมารอดูกันว่าจะกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้ต่อจากเดิมหรือไม่อันดับ สาม คาเซมิโร่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแม้จะแก่แต่ยังเก๋าสำหรับนักเตะดีกรีแชมป์ยุโรป ห้า สมัยอย่างคาเซมิโร่เขายังไม่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับคำดูถูกเหยียดหยามมากมายว่าหมดสภาพแล้วถึงย้ายไปรับเงินที่มากขึ้นหรือแม้กระทั่งถูกบอกว่าเรอัลมาดริดนั้นเคลียร์ออกไปเพื่อเอาเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแต่ผลงานในสนามเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าเขานั้นยังสามารถเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือการซื้อที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการมีแข้งรายนี้เข้ามามันสามารถช่วยฤดูกาลแรกของเอริกเทนฮากให้ออกมามีผลงานที่ดีขนาดนั้นได้คาเซมิโร่ไม่เพียงแค่จะเก่งในเรื่องของการทำลายเกมบุกของคู่แข่งเท่านั้นนะครับเขายังเป็นแข้งที่ครองบอลได้ดีมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ฉลาดแถมยังเก่งเรื่องลูกโหม่งนะครับซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวทำไปถึง เจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการแม้ว่าปีศาจแดงจะเปลี่ยนกุนซือแต่เชื่อได้เลยว่าถ้าไม่มีคาเซมิโร่ทีมคงไปได้ไม่ไกลขนาดนี้เช่นกัน สอง โยชัว คิมมิชจากบาเยิร์นมิวนิกโยชัว คิมมิชคือหัวใจสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกเขาคือมิดฟิลด์ตัวรับที่เหนียวแน่นอีกหนึ่งคนและยังเป็นผู้เล่น holding ที่วางบอลได้อย่างแม่นยำที่สุดคนหนึ่งของยุคนี้กองกลางทีมชาติเยอรมันเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์และการเล่นในหลากหลายรูปแบบด้วยความสามารถในการอ่านเกมของเขาความเฉียบแหลมในการป้องกันส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์ที่ได้รับจากตำแหน่งแบ็คขวานั้นทำให้เขาได้เข้าใจกับฟุตบอลในหลายๆแง่มุมมากขึ้นเกมบุกเรื่องการวางบอลก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเกมรับก็สามารถยืนเป็นปราการด่านหน้าช่วยทีมได้ปัจจุบันเจ้าตัวเพิ่งอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดปีฉะนั้นยังสามารถเล่นอยู่ในระดับสูงได้อีกยาวปัจจุบันเจ้าตัวลงสนามให้กับเสือใต้รวมไปแล้วสามร้อยห้าสิบนัดแล้วนะครับและกับทีมชาติเยอรมันเจ้าตัวติดทีมไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบเก้านัดอีกไม่นานก็จะแตะหลักร้อยได้อย่างแน่นอนมากันที่อันดับหนึ่งนะครับโรดรี้แมนเชสเตอร์ซิตี้โรดรี้กลายเป็นสุดยอดมิดฟิลด์ตัวรับแห่งยุคอย่างแท้จริงนะครับเขากลายเป็นปรากฏการณ์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงที่เจ้าตัวเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดก็ถูกจับตามองกันมาสักพักแล้วนะครับแต่พอย้ายมาเล่นที่อังกฤษเจ้าตัวก็พัฒนาศักยภาพตัวเองให้ไร้เทียมทานมากขึ้นไปอีกเรื่องเกมรับเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าตัวทำได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนไม่ว่าจะอยู่ในแท็กติกแบบใดที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์เขาก็ยังสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้แม้ทีมจะซื้อคาวินฟิลิปเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถเบียดเขาได้เลยแถมอดีตแข้งลีดส์ยังได้ลงสนามนับเป็นจำนวนนาทีด้วยซ้ำเขาพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ย้ายเข้ามาแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยซ้อน เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยลีกคัพสองสมัยและล่าสุดยังเป็นผู้ทำประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พาทีมเอาชนะอินเตอร์หนึ่งต่อศูนย์ปลดล็อกแชมป์บิ๊กเอียร์สมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้สำเร็จ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์